โอ้งามงามงาม อ่อนๆสวยๆ หนึ่งครับ สอง งามครับ อ่ะหน่อแรกแหกหมานครับ พอกันในบรรยากาศเก่าๆครับบรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่า วันนี้ก็เข้าป่ามาหาหน่อไม้ครับผม พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าละหาอยู่หากินครับ ไป กลับไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับ สวยๆครับ แถวนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ป่านี่กอหนึ่ง ห้าหน่อหกหน่อ สวยครับ โอ้ งามครับ แต่ยาว <laughs> สวยครับ โอ้ บวบบัวขาวแต่ก็งามขึ้นกันครับ <laughs> สวยครับ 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 ยาวเก่าครับมื้อนี้ ทั้งสั้นทั้งยาวเสียวให้หมด สวยๆครับ มื้อนี้มาไกลน้ำอีกคือเก่าครับ สวยครับ สวยครับ เพื่อความรวดเร็วผมขุดเอาขุดเอาละครับ เผาเอาเผาครับคือเก่าครับ ฮะสวยๆครับ สองหน่อสวยๆขาวงามครับ หน่อไม้ไร่ดินทราย หน่อ นางดินครับสวยๆ โอ้สวยสดงดงามครับ โอ้สวยครับ สวยครับ สวย โอ้มันนี้มีแต่หน่องามครับ ขาวงาม สวยครับ ผมคนทานตลอดว่า หน่อไม้ปลูกบ่เพิ่นวะ บ่แม่นครับจากธรรมชาติล้วนๆอันนี้ฮะ เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่หิมห้วย อยู่ตามสายน้ำลำธาร อยู่ในป่าในเขาครับหน่อไม้ไร่บูดครับบ้านผมนะ สวยๆครับขาวงามครับ นี่ต้นหน่อขาวๆงามๆ นี่ฮักเอาเลยครับ อืม อืมสวย นางดิน มันเป็นดินทราย เอาง่ายพร้อม <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยครับ สวยครับ สวยครับ สวย สวย ดีงามครับ สวยครับ อืม อวบอัน <laughs> งามครับ โอ้ ทั่วสวยครับ นั่งดิน แต่อยู่ติด ติดกับต่อไม้เนี่ยเอายัก <laughs> เอา เอาเท่าเทียวได้หันละ เบิ่งครับ สวยไหมโอ้สวยครับ งามครับ มาป่านี่เพียบเลยครับ พอดีสวยครับ สวย ไม่งามหลายครับพี่น้องเอ้ย ขาวงามครับ ช่วงนี้คนอยากลอยไปหาเห็ดมัด <laughs> ผมบ่ไป เห็ดมันก็ออกหน่อยพี่น้องเลย ออกกับพี่กระป๋อย ออกมงละเล็กละหน่อย เอาหน่อไม้ดีกว่าครับ สวยครับ สวยๆครับหักเอาเลย กำลังงามครับ สวยครับ สวยครับ งามครับ สวยครับ โอ้โหสุดยอดครับ อืมสวยครับ อืมสวยครับ นี่แต่หน่องามมือนี่ งามครับ สวย ว่าสิเบาแล้วมันยาว แต่ยาวก็งามครับ มันหน่อใหญ่หน่ออวบ กอเดียวครับ งามครับ สวยครับ งามงามงาม อ่อนๆสวยๆ สวยครับ กอเดียวครับงาม สัมปลูกไว้เอารถครับเบิ้ง นี่ตัวน้องงามพี่น้องเอ้ย หนึ่งครับ สอง งามครับ สวยครับ อีกหน่อหนึ่ง สวยงามครับ กอเดียว สวยงาม ครับ อืม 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 อ่อนๆครับ อืม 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 โอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ หน่อไม้มันนี่สุดยอดเลยมีแต่หน่องาม หน่อนั่งดิน สวยครับ หลังจากซ่อมแล้วก็มาเก็บร่วมกันครับ ผมไม่น้อยๆครับ หลายมื้อนี่มันยังบ่มีคนเข้ามา ปกติอ่ะมันสิเหลืออยู่แต่น้อยน้อยนี่มันออกใหม่กับหลาย แทงขึ้นมาใหม่เพียบเลย ไปกลับบัดนี้ครับ มาใหม่พอกันใหม่คือเก่าอึ๊บ สดๆหนักๆ